แต่ว่าในรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้นะคะก็เลือกใช้จังหวะราคาน้ำมันขาลงนี่แหละค่ะเดินหน้าปรับโครงสร้างราคาพลังงานเพื่อสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงนะคะทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อผู้ใช้และที่สำคัญช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับรัฐบาลด้วยเราจะไปติดตามประเด็นนี้กับคุณสุจิตรากิไพโรจน์กันค่ะ
เมื่อวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมาคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.ได้มีมติอนุมัติเห็นชอบในหลักการกรอบการปรับโครงสร้างราคาพลังงานครั้งใหญ่ของกระทรวงพลังงานเพื่อสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงและลดการชดเชยเชื้อเพลิงข้ามประเภท การบิดเบือนโครงสร้างราคาพลังงานเป็นปัญหาที่สั่งสมมานานกว่า 30 ปี สาเหตุหลักมาจากพรรคการเมืองที่เข้ามาบริหารประเทศนำกลไกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงมาใช้ผิดวัตถุประสงค์หวังเป็นเครื่องมือทำประชานิยมโดยนำเงินกองทุนไปใช้อุดหนุนราคาก๊าซ LPG ขณะที่คนใช้เบนซินต้องจ่ายเงินเข้ากองทุน 10 บาทต่อลิตร การประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2557 ได้เห็นชอบแนวทางการปรับโครงสร้างราคาพลังงานโดยเฉพาะน้ำมันควรมีอัตราภาษีสัมปทานมิตรใกล้เคียงกันขณะที่กองทุนน้ำมันทำหน้าที่รักษาเสถียรภาพราคาและลดการชดเชยข้ามประเภทส่วนค่าการตลาดต้องอยู่ในระดับที่เหมาะสม ดังนั้นหลังการประชุมกพช.ทางคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.จึงเห็นชอบลดเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเบนซินและแก๊สโซฮอล์ 1 บาทต่อลิตรยกเว้น E85 ส่วนดีเซลลดการนำเข้า 30 สตางค์ต่อลิตรทำให้สามารถลดราคาขายปลีกเบนซินและแก๊สโซฮอล์ทุกชนิดลง 2 บาทต่อลิตรส่วนดีเซลลดลง 1 บาทต่อลิตร จากนั้นในวันถัดมาคณะรัฐมนตรีเห็นชอบปรับขึ้นภาษีสัมปทานมิตรดีเซลจาก 75 สตางค์ต่อลิตรเป็น 3 บาท 25 สตางค์ต่อลิตรเพื่อให้อัตราภาษีใกล้เคียงกับกลุ่มเบนซินที่สำคัญรัฐบาลยังมีรายได้เพิ่มอีก 72,000 ล้านบาทต่อปี การปรับโครงสร้างราคาพลังงานครั้งนี้ทำให้ราคาน้ำมันต่ำสุดในรอบ 5 ปีนับจากเดือนกรกฎาคม 2553 ส่งผลให้ราคาเบนซินของไทยที่อ้างอิงจากราคาแก๊สโซฮอล์ 95 ณ วันที่ 15 ธันวาคม 2557 เมื่อเทียบกับ 8 ประเทศเพื่อนบ้านพบว่าราคาไทยสูงเป็นอันดับ 6 อยู่ที่ 30 บาท 30 สตางค์ต่อลิตรขณะที่มาเลเซียมีราคาต่ำสุดที่ 21 บาท 70 สตางค์ต่อลิตรเช่นเดียวกับราคาดีเซลไทยอยู่อันดับ 6 ขณะที่ฟิลิปปินส์ราคาต่ำสุด 21 บาท 34 สตางค์ต่อลิตร นอกจากนี้ในส่วนของ LPG ที่ประชุมกพช.ยังเห็นชอบให้ยกเลิกประกาศราคาควบคุมหน้าโรงแยกก๊าซที่ 333 ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน เพื่อสะท้อนต้นทุนราคาตลาดโลก ปัจจุบันราคาขายปลีก LPG ภาคครัวเรือน ภาคขนส่ง และอุตสาหกรรมเท่ากันที่ 24 บาท 16 สตางค์ต่อกิโลกรัม ขณะที่ก๊าซ NGV ปรับขึ้นราคาขายปลีกไปก่อนหน้านี้แล้ว นักวิชาการด้านพลังงานมองว่าขณะนี้เป็นโอกาสที่ไทยจะปรับโครงสร้างราคาพลังงานให้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริง ซึ่งจะทำให้เกิดการใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ
ส่วนของราคาในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราคิดว่าราคา น้ำมันที่ลดลงใน ตลาดโลกเนี่ยนะครับยังมีแนวโน้มที่จะลดลงอย่างต่อเนื่อง วันนี้เราก็เห็นแล้วว่าราคา WTI ลดต่ำลงกว่า 60 เหรียญ ต่อบาร์เรล นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราถือว่าอันนี้เป็นจังหวะที่ดีแล้ว นะครับที่จะปรับโครงสร้างราคา LPG และน้ำมันเชื้อเพลิง ให้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริง เพื่อส่งเสริมให้การใช้ LPG และน้ำมันเชื้อเพลิง เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความโปร่งใสในการกำหนดราคาสำหรับแต่ละกลุ่มผู้ใช้ให้ชัดเจน ตรวจสอบได้นะครับ
เช่นเดียวกับผู้ใช้น้ำมันเห็นด้วยกับการปรับราคาโครงสร้างพลังงาน เพราะถูกบิดเบือนมานานและเชื่อว่าจะส่งผลดีต่อประเทศในระยะยาว
ในความคิดผมนะผมเห็นด้วยเพราะหนึ่งปุ๊บ ตอนนี้ประชากรส่วนใหญ่แล้ว ทำงานเกี่ยวกับเกษตรกรซะส่วนใหญ่การปรับเนี่ยมันจะช่วย คนข้างล่างได้เยอะ สำหรับ คนที่ทำงานข้าราชการก็ผลกระทบก็ไม่เท่าไหร่แต่ถามว่าการปรับครั้งนี้ผมว่า ใช้ได้ดีเลยครับ
ถ้ามันเป็นไปตามราคาจริงนี้ผมเห็นด้วยอยู่แล้วครับถ้าไม่มีอะไรไป เหมือนไปปรับเปลี่ยนมันนะครับ
สอดคล้องกับมุมมองของผู้ค้าก๊าซหุงต้ม เห็นด้วยกับโครงสร้างราคาพลังงานใหม่ แม้จะรับผลกระทบในช่วงแรก แต่ระยะยาวผู้บริโภคจะปรับตัวได้
คืออันนี้ก็เข้าใจว่ามันต้องเป็นไปตามกลไกการตลาดแล้วก็เป็นไปตามความเป็นจริง แต่คือมันก็ยังมีประชาชนยังมีพ่อค้าแม่ค้าที่ยังไม่เข้าใจถึงปัญหาตรงนี้ยังไม่เข้าใจถึงว่าราคาความจริงคืออะไรแล้วเราถูกอุ้มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ราคาช่วยเหลือมาตั้งแต่เมื่อไหร่
การปฏิรูปโครงสร้างราคาพลังงานครั้งนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม เนื่องจากปัจจุบันราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับตัวลดลงแรง โดยสัญญาน้ำมันดิบส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์ 2558 ตลาดนิวยอร์กปิดเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม อยู่ที่ 54 ดอลลาร์ 12 เซนต์ต่อบาร์เรล ปรับตัวลดลงจากช่วงเดียวกันของปี 2556 ถึง 45 ดอลลาร์ 17 เซนต์ ซึ่งปิดอยู่ที่ระดับ 99 ดอลลาร์ 29 เซนต์ โดยเป็นผลมาจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่ฟื้นตัว ทำให้กำลังการผลิตยังล้นตลาด อีกทั้งกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือโอเปกยังตรึงโควต้าการผลิตไว้ที่ 30 ล้านบาร์เรลต่อวัน ยิ่งสร้างแรงกดดันต่อราคาน้ำมันให้ปรับตัวลดลง สถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ TNN 24 รายงาน